ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวตำบลเกาะเพชรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเดี๋ยวก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ขับรถผ่านตำบลเกาะเพชรนะครับอำเภอหัวไทรเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็ขับรถผ่านถนนเลียบชายทะเลนะครับ เส้นหัวไทรไปปากพนังบริเวณตำบลเกาะเพชรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักครับ ให้ดูบรรยากาศ นี่ครับ บริเวณตำบลเกาะเพชรนะครับ ข้างทางก็จะมีกังหันลมนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักครับ ก็มืดฝนตั้งแต่เช้าครับวันนี้ ตรงนี้ก็เป็นถนนเลียบชายทะเลนะครับ ฝั่งขวาด้านขวามือผมนี่ก็เป็นวัดเกาะเพชรนะครับ ก็เป็นวัดที่สวยงาม ตรงนี้ก็ชุมชนเกาะเพชรนะครับ ก็เริ่มพัฒนาเจริญขึ้นนะครับ มีร้านสะดวกซื้อมีเซเว่น มีร้านซ่อมรถซ่อมแอร์ซ่อมแอร์รถยนต์ ร้านเสริมสวย ร้านตัดผม ร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวตามสั่งเยอะครับ บริเวณแถวเกาะเพชร นี่ครับผ่านวัดเกาะเพชรแล้วครับนี่ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักนิดหน่อยครับ แต่ก็ไม่หนักมาก เริ่ม เริ่มอ่อนลงแล้วครับฝน นี่ครับบรรยากาศ ก็ฝั่งที่รถผมขับอยู่นี่ก็ตรงไปเรื่อยๆก็จะไปออกอำเภอปากพนังครับ จากหัวไทรไปออกปากพนังเข้าสู่นครศรีธรรมราช นี่ครับก็ฝนตก โอเคครับถ่ายบรรยากาศขับรถผ่านตำบลเกาะเพชรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับ สวัสดีครับ